เขมรเล่นใหญ่ เล็งมอบสัญชาติให้กำปั้นบราซิล ตอบแทนที่รักขีดกลางเทิดทูน กุน ขแมร์ ล่าสุดเขมรเล่นใหญ่ เล็งมอบสัญชาติกัมพูชา ให้นักมวยบราซิล ขวัญใจแฟนๆหลังเทิดทูน กุน ขแมร์ ให้ชาวโลกได้เห็น ไปให้สุด เขมรจ่อมอบสัญชาติกัมพูชาให้กับเทียโก เทเซรา นักมวยชาวบราซิล ผู้หลงรักในกุน ขแมร์และเพิ่งโดนองค์กรมวยไทยโลก World Muay Thai Organization สั่งปลดริบทุกรางวัลมวยไทยและแบนจากทุกกิจกรรมนับจากนี้ หลังกำปั้นดังแสดงออกว่าชื่นชมและเทิดทูน กุน ขแมร์ ให้ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกวันที่ 8 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 นายสเร จันทร รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา ได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยว่า พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดม สีหมุนี มีรับสั่ง สมเด็จฮุนเซน มอบเงิน 20,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 860,000 บาทให้กับเทียโก และขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินเรื่องมอบสัญชาติกัมพูชาให้กับนักมวยบราซิล ไอดอล กุน ขแมร์ รายนี้ด้วยสำหรับเทียโก นั้นเป็นคนที่คนไทยหลายๆ คนรู้จักกันดี เนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกตัวกลับลำจากชื่นชมในกีฬามวยไทย หันไปสนับสนุนชุดความคิดที่บอกว่ามวยไทยมีต้นตำรับมาจากกัมพูชา และหลังจากนั้นเจ้าตัวได้แสดงออกว่าสนับสนุนและเทิดทูนกีฬา กุน ขแมร์เป็นอย่างยิ่ง ถึงกับร่วมเดินสายโปรโมทกุน ขแมร์จนเรียกได้ว่ากลายเป็นไอดอลกุน ขแมร์ และมีแฟนคลับชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากจากเรื่องนี้และเจ้าตัวก็เพิ่งโดนองค์กรมวยไทยโลก World Muay Thai Organization สั่งปลดริบทุกรางวัลมวยไทยและแบนจากทุกกิจกรรมนับจากนี้ เนื่องจากพฤติกรรมและเจตนาที่ทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง เนื่องจากการก่อนทำของเขามีแรงจูงใจอันเกิดจากเรื่องการเมือง และไม่มีน้ำใจนักกีฬา ยุยงให้เกิดความเกลียดชัง ซึ่งเรื่องดังกล่าวกระทบไปถึงประธานตัวแทนองค์กรมวยโลกขีดกลางเยอรมนี ซึ่งเป็นฝ่ายจัดการแข่งขัน